ประวัติโดยย่อของ กลัฟคณาวุฒิด้วยกันนะครับ กลัฟคณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์ เกิดเมื่อ วันที่ 4 ธันวา ปี 40 เป็นนักแสดงนายแบบ นักร้องชาวไทย เริ่มต้นมีผลงานการแสดงเรื่องแรกครับ ในซีรีส์เลือดมังกรตอนสิงห์ ในบทของทรงกลด หรือทีตอนวัยหนุ่มนะครับ ทางช่อง 3 HD และเป็นที่รู้จัก มากยิ่งขึ้น จากการได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง เทียไทม์เดอะซีรีส์เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ทางช่องวัน 31 นะครับ ในบทของไทม์ ทิวัตถ์ ปัจจุบัน เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง 3 HD นะครับ หนุ่มกลัฟคณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงษ์นี้ เป็นหนุ่มหล่อที่ เฟี้ยวสุดๆและล่าสุดครับ แบบเป็นหนึ่งในของ ละครชุดทาง ช่อง 3อีกครั้ง ในเรื่องดวงใจเทวพรหม นะครับ หนุ่มคู่นี้ กับกลัฟคณาวุฒิ เป็นที่หมายตาของคนดูทั่วโลกอย่าง จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ หนุ่มกลัฟ ได้มีผลงานออกมาเรื่อยๆให้คนทั้งประเทศได้ดู และอัปเดตผลงานขึ้นเรื่อยๆและในวันนี้ หนุ่มกลัฟคณาวุฒิ ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ กระแส ฮอตติดเทรนด์อีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ